มรรค9สัมมาญาณ10สัมมาวิมุตติ ถ้าปฏิบัติมรรคแปดอย่างถูกต้องแล้วมันจะเกิดอีก2มรรคคือสัมมาญาณกับสัมมาวิมุตตินะแต่ไม่ต้องไปจำศัพท์แต่ให้รู้ว่า สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นองค์ของปัญญา สัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะเป็นองค์ของ ศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นองค์ของสมาธิ เพราะฉะนั้นในภาคปฏิบัติจริงเนี่ยถ้าไม่ได้เริ่มต้นด้วยศีลด้วยสมาธิเนี่ยถ้าเริ่มต้นด้วย ปัญญาแต่พอไปเรียงตามหลักของปริยัติแล้วเรียงอะไรขึ้นก่อน ศีลสมาธิปัญญาเอาปัญญาไปไว้ท้ายเลยแต่พอในภาคปฏิบัติแล้วต้องเอาปัญญาศีลสมาธิ ตามองค์มรรคเลยเพราะนั้นมรรคจึงย่อเหลือ3แค่นั้นเอง คือปัญญาศีลสมาธิ ทีนี้พอเราเริ่มต้นด้วยปัญญาคือมาเริ่มต้นความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนี้เราเห็นว่า เห็นถูกต้องคือเห็นว่าความรู้สึก ที่เรามีอยู่ขณะนี้ความรู้สึกล้วนๆกับความรู้สึกที่เป็นทุกขเวทนา ปนกันอยู่ ใช่ไหม อย่างตลอดเวลาเราถามว่าโยมสบายกายบ้างไหมเนี่ย สบายที่สุดไม่รู้สึกอะไรต่อทุกข์เลยมีบ้างไหม ยากมากตลอดเวลามันมีแต่ความไม่สบายทั้งนั้น ร้อนจัดหนาวจัดเย็นจัดหนักบ้างเบาบ้างขัดตรงนั้นยอกตรงนี้เราถึงดิ้นตลอดเวลาไง ตาพับขึ้นไม่พับลงก็ไม่ได้หายใจเข้าไม่หายใจออกก็ไม่ได้ ใช่ไหมนั่งเราไม่พลิกก็ไม่ได้มันทุกข์ตลอดเวลาแต่เราไม่เห็นนี่ไง เพราะมันถูกความเคยชินครอบงำแล้วก็ดิ้นอยู่เงี้ยตลอดตั้งแต่เราเกิดจนวันนี้ยังไม่หายดิ้นเลย ใช่ไหมดิ้นไปเรื่อยๆเพื่ออะไร เพื่อบำบัดทุกขเวทนา แต่เนื่องจากว่า ความเคยชินมันมากเกินไปมันเลยครอบงำทุกขเวทนาเนี่ย ได้ เขาเรียกว่าสันตติ สันตติมันต่อเนื่องเกินไปเราก็คิดว่ามันเป็นเรา ทีนี้ เราเห็นความรู้สึกที่เป็นรูปเป็นนามถูกครอบด้วยอะไรครอบด้วยตัวนี้คือครอบด้วย ความเคยชินหรืออวิชชา แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นโอ้สิ่งเหล่านี้มันความเคยชินเราไปสำคัญผิดมันนึกว่าเป็นเราเป็นเขาไม่ใช่นี่มันเพียงเป็นความรู้สึก ของรูปกับความรู้สึกของ นามความรู้สึกของกายและความรู้สึกของใจเท่านั้นความรู้สึกของรูปเรียกว่า รูปความรู้สึกของใจเรียกว่านาม ก็มีสองอย่าง รูปนาม นี่พอมาอ๋อใช่เราก็มาสำรวจจริงๆเรารู้เข้าไปตรงๆมันเหลืออะไรเหลือแต่ความรู้สึกใช่ไหม ความรู้สึกของรูปจะออกมาในรูปของเวทนาคือสบายไม่สบายสลับกันตลอดเวลา นั่งตรงนี้ไม่สบายพลิกไปหน่อยก็สบาย พอนั่งไปอีกสักพักเป็นไง ก็ไม่สบายพลิกไปอีกหน่อยก็สบายสลับก็อยู่ตลอดเวลาความรู้สึกที่เป็นรูปเนี่ย สบายไม่สบายสบายไม่สบายสบาย แต่เราไม่ใส่ใจต่อการพลิกการเปลี่ยน และความสบายไม่สบายเกิดขึ้นตลอดเวลาเราก็ไม่ใส่ใจ ไอ้ตัวไม่ใส่ใจนี่เองมันถึงได้เกิดเวทนาตัวที่สาม เขาเรียกอุเบกขาเวทนา แต่ถ้าเป็นทางรูปเขาเรียกอทุกขมสุขเวทนา ถ้าเป็นทางใจเขาเรียกว่าอุเบกขาเวทนาถ้ามันเกิดทางรูปเรียกว่าอทุกขมสุขคือไม่ใส่ใจความสบายไม่สบาย มันดึงมาสร้าง พออะไรเกิดขึ้นในจิตความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่เองมันไม่ได้ดูตัวรู้ตัวนั้นเข้าไป ไม่รู้ไอ้ตัวไม่รู้ก็เรียกอุเบกขา หลวงพ่อเจ้าคุณประยุทธ์ท่านแปลดีว่าอุเบกขา เวทนาแปลว่าเฉยเมย แต่อุเบกขาสัมโพชฌงค์หรือว่าเป็นเฉยมอง คำจำกัดความที่สั้นแต่ว่าชัดมากเฉยเมยกับเฉยมองแต่เรามาปฏิบัตินี่เราจะเอาเฉยเมยหรือเฉยมอง ดูเฉยๆแต่มองดูอยู่ว่าอะไรกำลังเปลี่ยนแปลงรู้เฉยๆกำลังดูอยู่เหมือนกันว่าแกจะเปลี่ยนแปลงไปไอ้การที่เข้าไปจัดการต่อการเปลี่ยนแปลงให้กลับมาสู่ปกตินี่เรียกว่าปฏิบัติเรียกว่าภาวนาเรียกว่ากรรมฐาน ถ้าเรารู้เฉยๆแล้วไม่จัดการเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสมถะ นะคือพยายามสะกดมันไว้ข่มมันไว้เจ็บก็ให้รู้ว่าเจ็บไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน ในที่สุดพระกรรมฐานก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคหัวใจเบาหวานไปต่างๆกันเพราะไปสะกดอาการที่ทุกข์มันสะสมมาเข้ามาเข้าก็ตกค้างเรียกว่าวิบากกรรม เอ๊ะทำไมท่านปฏิบัติธรรมมาตั้งนานแล้วพอมาถึงบั้นปลายชีวิตทำไม เป็นป่วยเป็นโรคอันนี้ก็ท่านทำวิบากมาตั้งแต่ต้นนะเพราะความไม่รู้ใช่ไหม แต่มายุคเราเนี่ยมันพัฒนาการเรียนรู้ข้อมูลอะไรต่างๆมันพัฒนาเราก็จะต้องทำพัฒนาให้ดีกว่าท่าน วิบากทางกายเราควรจะน้อยลงเพราะเรารู้วิธีแก้ไข ก็บำบัดมาได้ในต้นรู้จักธรรมชาติธาตุสี่เนี่ยนะ อันนี้เรียกว่าหงายของที่คว่ำ เอาทีนี้มาดูเปิดของที่ปิดบ้าง เวลาพออยู่ เปิดของที่ปิดเอ๊ะ อันนี้มันคว่ำเปิดของที่ปิดมันคืออย่างนี้ อันนี้มันปิดอยู่ใช่ไหม ที่มันไม่ได้คว่ำแล้ว ร่างกายของเราที่มันเกิดสบายไม่สบายเนี่ย เราคิดว่าเราเป็นน่นเป็นนี่เนี่ย จริงๆแล้วมันคืออะไรความสบายไม่สบายมันคืออะไรต้นตอมันคืออะไร ขอให้คิดสัก2 นาทีเดี๋ยวมาจะมาถามใหม่ถ้าตอบเรื่องนี้ไม่ได้นี่ งานนี้สอบตกแนวนะ ได้หรือยังได้คำตอบหรือยัง ฮะ อ้าวลืมไปแล้วมันนอกจากไม่ได้คำตอบลืมคำถามอีกต่างหากเสร็จเลย โอ้โหงานนี้ <laughs> พอให้ถามใหม่นอกจากไม่ได้คำตอบลืมคำถามอีกต่างหากตายเลยชาวพุทธเรานักปฏิบัติเราจะเอาไงกันดีเนี่ยแสดงว่าพูดมาทั้งหมดไม่เก็ตกันเลยนี่นะ อันนี้คือความยากของมันเพราะอะไรก็ไม่รู้นะมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเฉพาะสมมุติมันเยอะเกินไปหรือเปล่ามันหนาเกินไปหรือเปล่า โยมสง่าได้หรือยังคำตอบ อามาจะไม่ทนคำถามเราเดี๋ยวจะเป็นการดูถูกกัน โยมสง่าได้คำตอบหรือยัง น่านว่าแล้ว <laughs> ก็นึกว่าหมอเป็ดคนเดียวโยมสง่าเอาไปด้วย เอ๊ะใครจะจำและคำถามหลวงพ่อได้บ้างโยม หลวงพ่อถามว่าไง จำไม่ได้เหมือนกันเอ๊ะคำถามหลวงพ่อไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะ ถามว่าไอ้การที่ร่างกายสังขารเราสำคัญผิดว่าเป็นเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ปิดไว้ใช่ไหม อะไร ปิดมันไว้เนี่ย ความรู้สึกของเราที่มันสำคัญว่าความรู้สึกสบายไม่สบายว่าเป็นสุขของเราเป็นทุกข์ของเราอะ แต่ความจริงมันไม่ใช่สุขใช่ทุกข์ของเรา แต่สุขทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์มันไม่ใช่ของเราแล้วมันเป็นของใคร นี่คือคำถาม ยากไหม เฮ้หมอเป็ดฟังอาตมามาหลายรอบแล้วนะ <laughs> มันเป็นของ ไตรลักษณ์ นึกออกเลยยัง เป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ใช่ของเรา แต่เราไม่เห็นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาเลยไปสำคัญสุขทุกข์ว่าเป็นเรา นี่ตัวนี้มันปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้เรียกว่า อะไร วิชา นะมันปิดเอาไว้ <coughs> ซึ่งมันไม่ยากแต่มันตัวนี้มันปิดสนิทเลย เมื่อเรามาเจริญสติมาเจริญตัวอะไรตัววิชาใช่ไหม ก็คือหมายถึงยกเอาตัวนี้ออกยกเอาวิชาออก ตอนนี้เราเห็นสุขเห็นทุกข์ถ้าเห็นสุขเห็นทุกข์เป็นเราหมายความว่าอันนี้ก็ยังครอบอยู่ยังออกไม่ได้นะแต่เมื่อใดเห็นสุขเห็นทุกข์นี่เป็น อนิจจังทุกขังเป็นการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติธาตุสี่ เรานั่งเนี่ย มานานรู้สึกไม่สบายใช่ไหมเพราะอะไรรู้สึกไม่สบาย ตระหนักถึงเหตุ เพราะถ้ายืนขึ้น มันสบายเพราะอะไรมันจึงสบาย อันนี้คือผู้ปฏิบัติจะต้องตระหนักรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะนั้นๆนะ ถ้าไปรู้มันเกิดไปแล้วก็ไม่ใช่มันยังไม่เกิดไปรู้ก็ไม่ใช่ จึงเรียกว่าวิปัสสนาเห็นสิ่งที่กำเนิดขึ้นเฉพาะหน้า ขณะนี้มายืนรู้สึกสบายก็ไม่คิดรู้สึกหนักเพราะอะไรจึงหนักเพราะอะไรจึงเบา เพราะการไหลเวียนของธรรมชาติธาตุสี่ไหลเวียนตลอดเวลาใช่ไหม เมื่อเรานั่งลงไปเนี่ยเราทับการไหลเวียนของเขา ใช่ไหม ตรงท่อเลือดท่อลมที่มันไหลเวียนเราน้ำหนักของเรากี่กิโล เราก็ทับมันลงไป ทับไปแล้วเกิดการตีบตัน เมื่อเกิดการตีบตันการไหลเวียนของเลือดลมสะดวกไหม ไม่สะดวกเมื่อไม่สะดวกเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาคือจะต้องการผ่าน เหมือนจราจรติดอ่ะ ต้องการผ่านแต่เมื่อผ่านไม่ได้ก็เกิดการอาการหนักเหมือนรถติดขัดมันผ่านไม่ได้ แต่พอตำรวจมาเอาไปได้เหมือนเราลุกขึ้นรถวิ่งชิวไปเลย ความสบายใจคนขับก็สบายใจไอ้ตอนที่รถติดอยู่คนขับเป็นไงอึดอัดมากใช่ไหมอาการอันเดียวกัน อนิจจังทุกขังอนัตตาทำงานตลอดตามปกติรถมันวิ่งผ่านตลอดใช่ไหม แต่พอรถติดหมายความว่าเราอยู่ในอิริยาบถหนึ่งติดไฟแดงนานเกินไปติดจราจรนานเกินไป เพราะฉะนั้นไฟแดงมันก็เหมือนเราจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถตลอดเวลา เวลาไฟแดงบอกเราเราก็เปลี่ยน เวลาไฟเขียวนั่งต่อไปได้ เวลาไฟแดงเราก็เปลี่ยนไฟเขียวไฟแดงตลอดเวลาเรากำลังจะเปลี่ยนไฟเหลือง แต่เราไม่ได้เรียนรู้กฎกติกาที่เราชาชินอยู่ทุกวี่ทุกวันเพราะอะไรอะไรครอบเรา จำได้ยกอันนี้ออก แต่พอออกจากนี้ไปเรื่องใหม่อันนี้เป็นไง กลับเข้ามาอีก จนกว่าเราจะเปิดตาได้อย่างถาวร พระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมถ้าหากใครเข้าใจเรื่องนี้ได้แล้วไม่ลืมนะท่านเรียกบุคคลนั้นได้อะไร ดวงตาเห็นธรรมได้ธรรมจักษุแล้ว แต่มาไม่แน่ใจว่าวันนี้โยมจะได้ธรรมจักษุหรือเปล่ากลับไปจากนี้ก็ อย่าว่าแต่คำตอบนะคำถามยังลืมมาเอ้าจะว่าไง แล้วสิ่งที่กำลังเกิดกันดับอยู่นี่ถ้าหากว่าดวงตาในไม่เปิดเนี่ยมันต้องลืม 100% นะ ใครมาว่ากูอีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะไม่ใช่ว่าใครว่ารูปว่านามของเราอีก ใครมาตบหลังพวกเอามาตบหลังกูทำไมเนี่ยอะไรทำไมไปนู่นเลยนะมาตบหลังพวกอ๋อความรู้สึกเป็นรูปเป็นนาม ไม่ได้คิดถึงคนตบ คิดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นนี้ว่าหนักหรือเบาแค่นั้นเอง สุขหรือทุกข์ ดังนั้นมันทับไปหลายซับหลายซ้อนอวิชชาเนี่ย เหมือนกับ เมฆหมอกที่ได้กล่าวมาเมื่อวาน ว่าตามปกติวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ทำไมอากาศยังสลัวอยู่ล่ะเพราะเมฆมันหลายชั้นนะ ใช่ไหม เมฆมันหลายชั้น แสงสว่างแจ่มจ้ามากเลยตอนนี้แต่ว่ามันถูกบังตัวไว้มันก็สลัว แต่ถ้าบังหนาขึ้นหนาขึ้นโลกทั้งใบเลยมืดเลยทีเนี้ยใช่ไหมกลางคืนมืดเพราะโลกทั้งใบมันบังเอาไว้เนี่ย อันนี้คือ เปิดของที่ปิดถ้าเรามารู้อันนี้นะ เพราะอวิชชามันปิด ทุกขังอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไม่เห็นแต่พอเรารู้สึกตัวปั๊บอ๋อ ความรู้สึก ชอบหรือไม่ชอบสบายสบายมันไม่ใช่เรานี่ มันแปลงมาจาก ความรู้สึกทุกขเวทนาก่อให้เกิดความ ไม่ชอบใช่ไหม ตัวสุขเวทนาความสบายทางกายก่อให้เกิดความชอบใจ ตัวทุกขเวทนาก่อให้เกิดความไม่ชอบใจ แล้วทั้งสุขและทุกข์เกิดขึ้นเราก็ไม่สนใจเพราะมันเป็นอทุกขมสุขเวทนาคือไม่ใส่ใจ และตัวสุขเวทนา เราไม่ใส่ใจอีกสุขเวทนาเราก็ไปเพลินในสุขเป็น นันทิที่กล่าวมาเมื่อวาน แล้วนันทิเราก็ยังไปเพลินนันทิกลายเป็นราคะ ราคะก็ยังไปเพลินอีกเป็นกามฉันทะเป็นนิวรณ์เลยทีเนี้ย มันจะพัฒนาตัวมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะตัวไม่รู้ แต่วันนี้เรามาศึกษาตัวรู้ถึงแม้จะเป็นตัวอ่อนๆอยู่ก็ตามแต่พัฒนามันให้ไวขึ้น จะมานั่งเก็บตัวรู้เฉพาะในปฏิบัตินี่มันไม่พอที่กล่าวไปเมื่อวานให้ไปเก็บในทุกอิริยาบถในทุกเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มีความจงใจที่จะรู้ในอาการนั้นๆว่า พริบตาอาปากหายใจเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยหยิบจับจับฉวยต่างๆให้รู้เข้าไปชัดๆแต่ละขณะ นะ แล้วอันที่สามอันนี้คือ หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง นี่หน้าที่ของผู้ที่จะ รู้ธรรมแล้วเนี่ยบอกทางแก่คนหลงทาง เมื่อก่อนเราเดินทางไหนแล้วเดี๋ยวนี้เราเดินทางไหน เมื่อก่อนเราเดินทางมิจฉาทิฏฐิแต่เดี๋ยวนี้เรามาเดินทาง สัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิเราเห็นว่าทุกข์เป็นเราเราเป็นทุกข์ เราไม่รู้ว่าทุกข์มันมาจากไหน ไม่รู้สมุทัย ทุกข์กายมาจากไหนก็ไม่รู้ทุกข์จิตมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วว่าวิธีที่จะเอาทุกข์จะออกจากกายจากใจได้ก็ไม่รู้อีก เพราะมิจฉาทิฏฐิ และวิธีการที่จะทำอย่างไรในรายละเอียดก็ไม่รู้แต่พอเกิดวันนี้เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้นมาเป็นทางใหม่ เราหลงทางมิจฉาทิฏฐิมานานหลงทางว่ารูปเป็นเราเราเป็นรูปมานานใช่ไหมแต่ในนี้เห็นว่ารูปเป็นอะไร อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เรา เดินทางใหม่แล้ว แต่ถ้าลืมสติอีกก็หลงไปสู่ ทางเก่าเหมือนเดิม นะ นี่คือ เปลี่ยนจากอริยเปลี่ยนจาก กิเลสมรรคมาเดินในอริยมรรค นะเปลี่ยนจากมิจฉามรรคมาสู่สัมมามรรคนี่เปลี่ยนทางบอกพระพุทธเจ้าท่านบอก เราหลงมาตรงนั้นมานานบอกทางแก่คนรู้ทาง อันสุดท้ายเรียกว่าชูแสงสว่างในที่มืด ตัวรู้ของเราเนี่ย มันจะบอกเราทางถูกทางผิดตัวรู้ของเราเนี่ยจะบอกมันจะเป็นแสงสว่างในที่มืด เวลาความคิดเกิดขึ้นนะบางครั้งพอเรารู้ทันปั๊บความคิด หายไปไหม แต่บางคิดไม่หายใช่ไหมบางความคิดหาย แต่เมื่อก่อนความคิดเกิดขึ้นมาเราเคยเข้าไปดูไปกำหนดรู้มันบ้างไหมสมัยที่เราไม่ยุ่งกับเรื่องวิปัสสนาหรือเรื่องของสมถะวิปัสสนาเลยสมัยที่เราไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยเราเข้าไปดูความคิดเป็นไหม ไม่เป็นคิดแล้วก็คิดไปเลย บางความคิดก็หายไปเองบางความคิดคิดไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ณวันนี้เราเริ่มมาศึกษาเรื่องวิปัสสนาเราเริ่มตามรู้ตามเห็นความคิด ใช่ไหม เรามีตัวรู้ขึ้นมาแล้วเอาตัวรู้เข้าไปดูความคิดเป็น ความคิดบางอย่างรู้แล้วก็หายไปก็มีใช่ไหมความคิดบางอย่างที่มันหนาแน่นมากๆรู้แล้วมันยังไม่หายไปก็มีเพราะอะไรเพราะตัวรู้เขายังไม่เข้ม แต่ตัวคิดมันเนี่ยเข้มกว่ามันก็เลยไม่หายแต่เมื่อไรตัวรู้เราเข้มกับพอกับตัวคิดมันหาย เป็นศูนย์เลย ตัวรู้นี่เองเรียกว่าแสงสว่างตัวคิดมันมาด้วยความไม่รู้เรียกความมืด ตัวรู้เกิดขึ้นมันก็เหมือนแสงสว่างในที่มืด ปรากฏปั๊บตัวคิดมันมาด้วยความมืดของอวิชชามันหายไป บางคนก็ สงสัยว่าเอ๊ะหลวงพ่อในชีวิตประจำวันของผมผมต้องวางแผนคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้การทำมาหากินจะมานั่งซื่อบื้อไม่คิดได้ยังไง แล้วจะตอบเขาว่าไง คุณหมอเป็ด ถ้าเจอคำถามแบบนี้ก็ตอบว่าไง ยุ่งกันนะนี่นะ ถ้าหากว่าคนที่เขาหัวหมอหน่อยใช่ไหมถ้าคุณจะบอกว่าไม่คิดไม่คิดนี่คุณอยู่ได้ไงไม่คิดนี่คุณก็บ้าเท่านั้นเองนะเจอคำถามนี้เรางงเลยใช่ไหม มันต้องคิด แต่วิปัสสนาไม่ได้บอกว่าไม่ให้คิดแต่คิดอย่างมี สติคิดอย่างมีสมาธิและคิดอย่างมีปัญญา ตัวคิดมันเป็นกลาง เมื่อมีสติสมาธิปัญญาไปเกี่ยวข้องตัวคิดมันก็กลายเป็นญาณ แต่ถ้ามีอวิชชาหรือราคะโทสะไปเกี่ยวข้องตัวคิดก็กลายเป็น ตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาใช่ไหม กลายเป็นตัณหาแต่ถ้าตัวคิดที่เกี่ยวข้องด้วยสติสมาธิกลายเป็นปัญญาแต่เกี่ยวข้องด้วยปัญญาเลยกลายเป็นญาณไปเลย ตัวคิดมันจึงเป็นกลาง เพราะฉะนั้นที่ว่าเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปจัดการหมายถึงตัวคิดที่นั้นประกอบด้วยความไม่รู้ คือประกอบไม่ได้ประกอบด้วยสติประกอบด้วยความรู้ความคิดนี้จึงออกมาไปในฝักฝ่ายของ ตัณหา อุปาทาน แต่ถ้าเราเดี๋ยวนี้เราเจริญตัวรู้เอาตัวรู้เข้าไปดูตัวคิด หมายถึงตัวคิดที่มันไม่จำเป็นมันหายไป แต่ตัวคิดที่จำเป็นต้องใช้ต้องคิดขึ้นมา วันนี้จะทำอันนั้นนั้นนั้น วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะเก็บอารมณ์กันนะ กำหนดเสร็จปั๊บตัวคิดที่เกิดขึ้นด้วยสติสมาธิมันเกิดขึ้นด้วยเจตนาแล้วก็ดับลงได้เมื่อมันจบ นี่คือลักษณะว่าตัวคิดชนิดไหนที่เราเกิดขึ้นด้วยวิชา ตัวคิดชนิดไหนที่เกิดขึ้นด้วยอวิชชารู้ได้อย่างไร ตัวคิดที่เกิดขึ้นด้วยวิชามันเกิดขึ้นด้วยเจตนาได้คิดพอคิดจบเสร็จแล้วมันจบ แต่ตัวคิดที่เกิดด้วยอวิชชามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วมันจะจบเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเรื่องของมันเรื่อยๆนี่เกิดด้วยความไม่รู้สึกตัวคืออวิชชา โอ้หมดเวลาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเอามาไป ที่ไหนไม่จะได้พูดเรื่องอื่นเอาเรื่องนี้เพราะเรื่องอื่นพูดกันมามากแล้วแล้วใครก็พูดได้ นะแต่เรื่องนี้มันไม่มีใครพูด ต้องการชี้เรื่องนี้ถ้ารู้เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นมันจะรู้ไปหมดของมันเองโดยไม่ต้องไปเรียนรู้ก็ได้ พระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้ท่านมีพระไตรปิฎกไหม ไม่มี ใช่ไหมแล้วท่านเอาอะไรมารู้ก็คือตัวนี้แหละ ดังนั้น อย่าไปท้อไม่ใช่เรื่องยาก นะไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้อง ทำด้วยศรัทธาศรัทธาในตัวรู้ แต่ที่ถามว่าโยมผู้ปฏิบัติศรัทธาตัวรู้ 100% หรือยัง ยัง รู้บ้างไม่รู้บ้างหลงบ้างลืมบ้างไปเรื่อยๆนะแต่รู้หลงไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ประการสำคัญให้อัตราส่วนเท่าๆกัน หลงเท่าไหร่รู้เท่านั้น นะฮะ ลืมเท่าไหร่ให้ ลึกได้เท่านั้นมันก็จะเป็นศูนย์พอดีเลย นะ1 บวก 1 1 ลบ 1นะ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าภาวะของการเกิดและการดับ การเกิดเหมือน บวกการดับมันลบ นะการรู้เหมือน บวก การหลงมันลบ ถ้ามันในอัตราส่วนที่เท่ากัน ใช่ไหมมันก็เป็นศูนย์ ไม่มี แต่ส่วนใหญ่ที่มันเหลือ เพราะ มันมากกว่าอัตราส่วนมันเกินนะความรู้ ความหลงมันเกินกว่าความรู้ที่เหลือมันก็เลยเป็นเศษของทุกข์ แต่ถ้ามันอัตราส่วนเท่ากันไม่มีทุกข์เหลือ นะ เดี๋ยวจะชี้ถึงพุทธพจน์บทนี้ว่าพูดเอาเองหรือเปล่าพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะ เดี๋ยวจะบอกทีหลังนะ ดังนั้นช่วงเช้าวันนี้ขอให้ ตั้งใจตามรู้ตามดูตามเห็นการเคลื่อนไหวของเด็กให้ชัดๆแล้วกลุ่ม กลางเก่ากลางใหม่จะได้เข้าเก็บอารมณ์ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ขออนุโมทนาในความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ที่จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแจ่มแจ้ง และมีศรัทธาสูงขึ้นเรื่อยๆมีความเพียรสูงขึ้นเรื่อยๆมีสติสมาธิปัญญาสูงขึ้นเรื่อยๆจนสามารถดับทุกข์ได้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ กราบพระพร้อมกัน